จะ wave หนึ่งหลุดลงมาแบบทดสอบแถวนี้หรือเปล่าหรือลึกลงมานะครับเดี๋ยวต้องดูครับคือถ้ามันทำ wave สอง ถ้ามันทำ wave สอง มันมีโอกาสหลุด W1 ได้ แต่ถ้าเกิดวิ่งจากตรงนี้ก็คือ W2 เนี่ยที่หลุดขึ้นมาเนี่ยที่ W2 เนี่ยไปหา W1 เลยโดยที่ราคาไม่ได้ตั้งฐานออกมาแบบนี้ อันเนี้ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ W1 แล้วร่วง แต่ถ้าราคาทำเวฟ1ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 9 พฤศจิกายน 2564 ครับแล้วก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็จริงๆผมก็ได้อ่านเองด้วยเหมือนกันนะครับก็แบบอ่านแล้วก็ดีใจนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปนะครับแล้วก็ทีมงานที่ทำงานตัดต่อต่างๆกันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ คอยสนับสนุนพวกเรานะครับบางท่านก็บอกว่าติดตามกันทุกวันเลยนะครับก็ดีใจครับมีแฟนคลับกันด้วยใช่ไหมนะครับนะก็บางท่านนะครับก็ คอมเมนต์กันมาจาก โอ้ยรับชมกันจากแดนไกลเลยนะครับจากนอกประเทศกันเลยก็ขอบคุณด้วย นะครับนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับเราได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับก็หวังว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆออกมาให้ท่านได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ตราบใดที่ยังมีผู้สนับสนุนกันอยู่นะครับมีมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่เมื่อคืนก็ได้อัปเดตบทวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราได้พูดคุยกันไปแล้วสำหรับแนวโน้มสำหรับมุมมองนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดต ภาพหลักกันก่อนนะครับก็ วางแผนปรับกลยุทธ์วางกลยุทธ์แล้วเดี๋ยวยังไงคืนนี้เรากลับมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านไลฟ์ นะครับว่าสรุปแนวโน้มวันแล้วเป็นยังไงมีกลยุทธ์มีสัญญาณตัวไหนที่เตือนเข้ามาบ้างไหมนะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดในระยะสั้นเองราคาก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่นะครับแนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยใน time frame อย่าง1ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นรวมถึง4ชั่วโมงแต่ว่า เป้าหมายนะครับก็อยู่ประมาณสัก1850นะครับที่เรามองกันเอาไว้นะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่า ให้ระวังสักนิดนึงเพราะว่าภาพใหญ่ ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ก่อนอื่นเรามามองที่ภาพในส่วนของเดือนก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเป็นการทำลายสัญญาณในช่วง Sep แล้วก็ Oct ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ September แล้วก็ October ที่ผ่านมานะครับ break high ของเดือนที่แล้วขึ้นมานะครับ ซึ่งเรามองเอาไว้ว่าหลังจากจุดที่มันหลุดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาทดสอบด้านบนเทรนด้านบนคือ W1 นะครับ ในภาพเดือนเนี่ยผมอาจจะขอข้ามไปเลย เพราะว่า โดยปกติเราจะมองที่ส่วนของแท่งเทียนนะครับ มองที่ส่วนของแท่งเทียนจะเป็นหลักทีนี้ในส่วนของแท่งเทียนเนี่ยมันทำลายสัญญาณมาแล้ว นะเพราะนั้นผมอาจจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำลายสัญญาณขึ้นมาเป็นในรอบฝั่งขึ้นละนะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปมองใน time frame ที่เล็กลงเพื่อที่จะมองเห็นภาพอะไรได้มากขึ้นนะครับ ในการเบรกในการอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้จุดที่เบรกขึ้นมาจุดสำคัญที่เราติดตามกันอยู่ในช่วงเดือนหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ W2 ก็คือเทรนนี้ นะครับ ราคาเบรกออกมาแล้วเบรกขึ้นมาแล้ว เป้าหมายถัดไปคือ W1 ใครที่เพิ่งมารับชมแล้วไม่เข้าใจW2 W1 คืออะไรนะครับ ไปติดตามบทวิเคราะห์ภาพรวมภาพใหญ่ประจำสัปดาห์ก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะ เพราะว่า ในระหว่างวันแบบนี้เราจะมาอัปเดตกันละในแผนในกลยุทธ์ในการที่เราจะปรับแผน ปรับวิธีการเทรด นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกันกับภาพที่เราวิเคราะห์ในแต่ละสัปดาห์นะครับนะเพราะนั้น ในวิเคราะห์รายวันจะเป็นตัวที่ย่อยลงมาอีกนะครับ เพราะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจภาพใหญ่ไปดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับอ่ะหลังจากที่ราคา break W2 ขึ้นมาครับ ในส่วนของเทรนด์ภาพหลักตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าเทรนด์หลักมันยังลงอยู่ นะครับ แต่ราคาเนี่ยมัน break W2 ขึ้นมา ให้ระวังการ กลับตัวแรงๆ แต่ว่ายังไงซะผมยังมองว่าราคาจะยังขึ้นถึง W1 มีโอกาสขึ้นถึง W1 ได้ นะครับ แต่ก็ต้องติดตามว่าจะมีสัญญาณกลับตัวตรงไหน ราคาจะเบรกตรงไหนแล้วทิ้งตัวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในภาพที่เล็กลงนะครับ เอาเป็นว่า ในภาพใหญ่ เทรนหลักของ W ของ Week ยังเป็นขาลง แต่อาจจะมีการขึ้นมาทดสอบแนวต้านบ้างนะครับ หรืออาจจะหลุดเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้ไปเกาะในเทรนระดับ Day หรือ 4 ชั่วโมงเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับ จุดที่น่าระวังจุดที่น่าสนใจตรงนี้คืออะไร ราคาระดับ week มีการยก low มีการปรับตัวจุดต่ำสุดเนี่ยสูงขึ้น บวกกับเทรนถ้าเกิดแบบ megatrend จริงๆอ่ะคนที่เทรดแบบในกรอบเนี้ยคือกรอบแบบระดับแบบเป็นปีนะครับ ในภาพใหญ่ระดับเนี้ยมันมีโอกาสที่จะหลุดต้าน W1 แล้วขึ้นยาวได้เช่นกันนะครับ แต่ผมจะยังขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาว่าตอนนี้เรามองแค่ W1 ก่อน เท่านี้พอ นะครับแล้วเดี๋ยวภาพมันหลุด W1 เดี๋ยวเราเข้าไปตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามามองภาพในส่วนของภาพ day ครับอะไรคือจุดไหนจุดสำคัญที่เราได้พูดคุยกันอยู่ว่าราคาจะพาขึ้นมาปรับตัวขึ้นมากันได้นะครับ ในเทรนที่เราติดตามกันอยู่ในส่วนของ day เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ day เนี่ยราคา หลังจากที่ปรับตัวลงมาเนี่ยแล้ว take ตัวขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเทรน ดีนักเพราะนั้นการที่ราคาขึ้นแบบไม่ตั้งเทรนแบบนี้ แล้วเวลาเทแบบคือถ้าพฤติกรรมเดิมนะครับผมเปิดพฤติกรรมเดิมให้ดูนิดนึง เวลาที่มันขึ้นแรง แบบไม่ตั้งเทรนไม่แข็งแรงเวลาเทก็เทแรงเหมือนกัน แล้วนี่คือจุดที่ต้องระวัง นะครับในตอนนี้เองในภาพของ day ขึ้นแบบไม่มีฐาน เพราะฉะนั้นต้องติดตามต้องระวังอยู่เสมอ นะครับ มันจะเทเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เอาละผมก็ยังมองอยู่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดตามกรอบของราคาแล้วเนี่ยควรจะขึ้นมาทดสอบที่ W1 ทีนี้ในระดับราคาของ W1 ตอนนี้ผมมองไว้ที่ 1850 หรือ 1860 ประมาณนี้ ในโซนแถวนี้ นะครับนี่คือเป้าหมาย ทีนี้ในการขึ้นเนี่ยที่เราคุยกันไว้ในสุดสัปดาห์เนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสขึ้นแบบที่มันเคยวิ่งก่อนหน้านี้คือขึ้นแบบ แข็งแรงไปเลยขึ้นแบบ strong trend ไปเลย เผลอๆดีไม่ดีวิ่งแค่ใน2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์นี้ อาจจะ2สัปดาห์แล้วสัปดาห์สุดท้ายมีโอกาสเทขายด้วยซ้ำ ซึ่งมันเคยทำแบบนั้น นะครับ คือวิ่งขึ้นลงแค่ในระยะช่วงแค่เดือนเดียวเนี่ย วิ่งขึ้นมาเนี่ย80 ถึง 100 เหรียญ นะครับนี่คือรอบหนึ่งที่ขึ้นมาแต่ในเดือนเดียวกันครับเทขายออกมา150 ถึง 200 เหรียญ นี่คือในเดือนเดียวที่มันเคยทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาขึ้นแรงๆวิ่งลากขึ้นแรงๆไม่มีฐานไม่มีการตั้งฐาน เวลาทุบเนี่ย อันตรายมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องติดตามระวังภาพนี้เอาไว้ตราบใดที่ยังไม่หลุด W1 อย่าเพิ่งวางใจว่าเอ้ยฉันจะ let profit run ยาวๆใครที่ถือครองทองคำนานๆแล้วจะถือตรงจุดนี้ ใจเย็นก่อน ถ้าอยากถืออยากเล่นยาวรอหลุด W1 ค่อยหาสะสมทองระยะยาวครับ นะณจุดนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อครับว่าในภาพที่มันสั้นกว่านี้จุดที่เราควรจะระวังจุดที่เราควรจะติดตามอยู่ตรงไหน นะครับเอาเป็นว่าผมยังมองภาพตอนนี้ว่าจะยังมีโอกาสขึ้นมาเล่นถึง W1 หรือ 1850 ได้ อ่ะไปดูในส่วนของภาพระดับ4ชั่วโมงหรือระดับ day หรือระดับชั่วโมงกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ4ชั่วโมงเอง ก็ไม่มีฐานเหมือนกัน เห็นไหมครับราคาขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสตรองเลยแบบเนี้ย ถ้ามันเล่นขึ้นไปถึง1850โดยที่ไม่มีฐานเลย เวลาลงจะหนักมาก ขึ้นสุดลงสุดเลยแหละ ซึ่งผมกำลังมองว่าภาพนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นอยู่ แต่พอเรามองภาพใน4ชั่วโมงเนี่ยพอมันไม่มีฐานให้เราเล่นไม่มีจังหวะย่อให้เราเล่น ทำให้4ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ยังหารับของ4ชั่วโมงไม่เจอ นะครับอาจจะมีรับบริเวณนี้เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่นอนถูกไหมแล้วก็ยังมีความชันที่สูงมากเกินไปความชันที่สูงมากๆแบบนี้ ยังไม่ใช่เป็นเทรนด์ที่ดียังไม่ใช่เป็นเทรนด์ที่แข็งแรงนะครับผมมองว่าเป็นแค่การปรับฐานขึ้นไปเล่นกับ W1 ตอนนี้ผมจะขอข้าม4ชั่วโมงออกไปเพราะว่า4ชั่วโมงเนี่ยไม่เห็นฐานเลย นะครับแต่เราจะมาตามตัวที่เราติดตามกันอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่เปิดสัปดาห์ที่เราคุยกันอยู่นะครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ครับตัวที่เราตามกันอยู่ ก็คือเทรนด์ของชั่วโมงเดี๋ยวผมขออนุญาต save นิดหนึ่งนะครับผมลืม save เอาไว้ นะครับอ่ะเมื่อคืนเราก็คุยกันกับตัวนี้แหละถูกไหมในส่วนของเทรนด์ชั่วโมงตอนนี้ถ้าใครเล่นผมบอกเลยใน4ชั่วโมง ใน day มองหาจุดเข้าไม่ได้เลยครับ มองหาจุดเล่นไม่เจอเลยครับ ผมถึงปรับลงมาหาจังหวะเล่นในชั่วโมง แค่ช่วงนี้นะครับจริงๆชั่วโมงไม่ใช่เป็น main ที่ผมเล่นด้วยอยู่แล้วนี่ครับ main ผมคือจะไปทาง day มากกว่าแต่ด้วยจังหวะมันไม่มีครับไม่มีเลย นะมันขึ้นแบบ เหมือนอย่างที่ผมกำลังคาดอยู่ก็คือแบบจะลากขึ้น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  ไปแบบนี้เลย อันนี้คือที่กำลังมองอยู่ นะครับเพราะนั้นผมถึงปรับมาหาจังหวะเล่นในชั่วโมงแต่ก็สั้นๆนะครับเล่นแค่ในเทรนด์นี้เท่านั้นคือถ้าหลุดออกก็จบ หลุดออกนี่เดี๋ยวไปรอดูฐาน4ชั่วโมงเลยครับว่า4ชั่วโมงจะตั้งฐานตรงไหน day จะตั้งฐานตรงไหน ยกขาตรงไหนนะครับตอนนี้ไอ้ฝั่งเนี้ยไอ้เทรนด์ฝั่งเนี้ยคือ1ขา นะครับหรือถ้าเกิดว่าในศัพท์ทาง Elliott Wave ก็คือไอ้เนี้ยคือ wave หนึ่งละ นะครับอาจจะเป็น wave ผมเอาแค่ตรงนี้นะผมไม่ขอพูดไปทางนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยาวไปนะครับในเรื่อง Elliott Wave อาจจะเป็นขา1ก็ได้ แล้วอาจจะตั้งลงมาหาขา2ก็ได้ ถูกไหม นะครับถ้าหลุดนะถ้าหลุดแต่ถ้าไม่หลุดไอเนี้ยยังเป็น wave หนึ่งอยู่ เรายังไม่รู้ว่า wave หนึ่งมันจะไปสุดตรงไหน นะครับ นะอาจจะ wave หนึ่งหลุดลงมาแบบทดสอบแถวนี้หรือเปล่าหรือลึกลงมานะครับเดี๋ยวต้องดูครับคือถ้ามันทำ wave สอง ถ้ามันทำ wave สอง มันมีโอกาสหลุด W1 ได้ แต่ถ้าเกิดวิ่งจากตรงนี้ก็คือ W2 เนี่ยที่หลุดขึ้นมาเนี่ยที่ W2 เนี่ยไปหา W1 เลยโดยที่ราคาไม่ได้ตั้งฐานออกมาแบบนี้ อันเนี้ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ W1 แล้วร่วง แต่ถ้าราคาทำเวฟ1แล้วลงมาทำเวฟ2แบบนี้มีโอกาสหลุด W1 ได้ เพราะมี pattern นะครับไม่ได้ขึ้นแบบ เป็นแค่ motion เฉยๆเป็นแค่อารมณ์ตลาดเฉยๆที่เหวี่ยงขึ้นมาเล่นนะครับถ้าเกิดเหวี่ยงขึ้นไปเลยเนี่ยตัวนี้เหวี่ยงขึ้นไปเล่นเลย ถึง W1 เลยเนี่ยระวังโดนทุบเอาไว้นะครับเพราะนั้นตอนนี้แผนที่เราติดตามอยู่ที่เรายัง follow กับมันอยู่ก็คือเทรนด์ชั่วโมงตัวนี้แหละเกาะตัวนี้ไปตัวเดียวก่อนเลยครับทั้ง4ชั่วโมงทั้ง day ตอนนี้มองไม่เห็นภาพสำหรับใครที่เล่นแบบระยะสั้นๆหน่อยนะครับ นะเพราะนั้น ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งตอนรอบดึกว่าแผนที่เราวางไว้เนี่ยจะยังอยู่ไหมหรือว่าอาจจะมีการหลุดเทรนด์ถ้าหลุดเทรนด์แล้วจะปรับยังไงเดี๋ยวคืนนี้ 3 ทุ่มเจอกันในไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวใครที่มาชมกันครั้งแรกนะครับยังไงผมแนะนำไว้ว่า ดูตัวหลักตัวนี้ก่อนนะครับจะได้เวลาที่ผมขึ้นไลฟ์แล้วเนี่ยผมอาจจะสรุปภาพเป็นภาพของการสรุปละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจบก็คืออาจจะไม่ได้ยืดเยื้อมากนะครับเป็นการสรุปปรับกลยุทธ์ในช่วงระหว่างเทรดระหว่างวันเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับในส่วนของ US Index กันสักนิดหนึ่งนะครับก็ US Index ครับ ปิดตัวลบต่อเนื่องครับ2วันติดต่อละจริงๆก็เริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์จันทร์อังคาร ลากแดงลงมาวันนี้ก็ยังอยู่ในแดนลบนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะปิดแดนลบไหมนะครับซึ่งโดยปกติถ้าเกิดว่า US ปรับตัวลงทองก็จะขึ้นถูกไหมแต่อันนี้คือภาพแค่ระยะแบบ 2-3 วันเนี่ยอาจจะมีความแบบอ่ะมองเห็นกันอยู่บ้างนะครับ ในความขัดแย้งก็เราก็อาจจะเห็นทองปรับตัวขึ้นถูกไหมก็แล้วก็ส่วนของ US ปรับตัวลงก็เรื่องของความสัมพันธ์ของมันแหละครับแต่ทีนี้มันไม่ใช่มีแค่นี้ครับมันไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ติดตามอยู่เนี่ย คือภาพวีคครับ วันนี้เราอาจจะเห็นการคล้อยตามของราคากันอยู่ ก็คือ 2-3 วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันศุกร์เนี่ย US ปรับตัวลง เราก็เห็นทองว่าปรับตัวขึ้น อันนี้คือความสัมพันธ์ของมัน แต่ครับ ถ้าเรามาดูภาพระดับ week อะ US Index ปรับตัวขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่น่าติดตาม และผมก็มองว่า ปัจจัยทางพื้นฐาน ปัจจัยทางเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจคิดว่าจะกลับมาแข็งแรงกลับมาเปิด ทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนพื้นฐานทางเศรษฐกิจคิดว่ามันจะดีขึ้นนะครับ คือทุกๆประเทศแหละมันดีขึ้นนะครับ โดยที่อเมริกาก็เป็นตัวหนึ่งที่เรามาพูดถึง ซึ่งมันเป็นการเปรียบเทียบกับทองคำครับ ซึ่งพอพื้นฐานของอเมริกาดีขึ้น ประเทศกลับมาเปิดต่างๆ นานาโควิดเริ่มดีขึ้น ในส่วนของค่าเงิน US ก็ต้องแข็งค่าขึ้นเป็นปกติ และพื้นฐานตอนนี้มันดีขึ้นแล้วอ่ะ ผมก็มองว่า US จะกลับมาแข็งค่า แล้วก็ในทางเทคนิคราคา break trend ในฝั่งทางลงมาแล้วด้วย เพราะนั้นในภาพยาว US เนี่ยผมมองว่าจะแข็งค่า แน่นอน ทางตรงกันข้ามกับทองคำก็คือควรจะปรับตัวลง หรืออย่างดีก็คือทองคำอาจจะออก sideway ซึ่งจะเป็นได้ในทั้งสองภาพนี้ในกรณีที่ US แข็งค่า แต่ต้องมองครับว่าการแข็งค่าของ US เนี่ยมันจะดีได้ระดับไหน ในระดับที่วิ่งแบบแข็งแรงเลยไหม พาขึ้นมา 98 พาขึ้นมา 100 เลยได้ไหม ถ้ามาแบบนี้ทองมีโอกาสทุบแรง หรือ จะแค่เป็นการลักษณะขึ้นแบบ sideway up เฉยๆ ทีนี้ทั้งการขึ้นแบบแข็งแรงหรือขึ้นแบบ strong เนี่ย กับขึ้นแบบ sideway up ทั้งสองรูปแบบนี้มันจะมีจุดที่ต่างกันนิดนึงคือถ้าจะขึ้นแบบ strong ราคาจะต้องไม่หลุด 93 ครับ รับเดิม ต้องไม่หลุด ถ้ายืนเหนือ 93 แล้วส่งสัญญาณขึ้นแล้ววิ่งขึ้นได้ อันเนี้ยมีโอกาสที่จะวิ่งแบบแข็งแรงอยู่ เพราะนั้นตราบใดที่ราคายังไม่หลุด 93 ยังมีโอกาสพลิกกลับมาวิ่งแบบแข็งแรงได้เสมอ อันนี้ต้องระวัง และทองจะถูกทุบหนัก นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือเป็น sideway up กรณีของการ sideway up ราคาจะต้องลงไม่ต่ำกว่า 92 คือจุดของเทรนด์การขึ้นของ US จุดสุดท้ายคือจะต้องไม่ต่ำกว่า 92 ถ้าราคาลงต่ำกว่า 92 นะครับ หรือเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยครับ ถ้าราคาลงต่ำกว่าตรงนี้เมื่อไหร่ มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นขาลงได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุด 92 ภาพรวม ยังเป็นการขึ้นอยู่ แต่ถ้าไม่ต่ำ93เลยก็จะยิ่งดีก็จะยิ่งแข็งเลย นะครับ นะแต่ว่ามันจะไม่ดีกับทองเท่านั้นเองนะครับทองก็จะปรับตัวกลับลงมาแรงได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามการขึ้นแบบ sideway up ก็ลักษณะแบบนี้แหละครับที่เราคุยกันอยู่นะครับทุกวันอยู่ละนะครับการขึ้นแบบ sideway up นะก็อาจจะเป็นการวิ่งในกรอบกว้างๆนะครับค่อยๆยกฐานขึ้นไปค่อยๆยก high ขึ้นไปนะครับก็แน่นอนก็เป็นส่วนที่จะกดดันราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของ ทองคำแท่งครับ ราคาตอนนี้อยู่ 28,400 ครับ 28,400 นะครับ ในส่วนของทองก็เหมือนจะปรับตัวขึ้นทำไมล่ะทำไม ทองแท่งไม่ขึ้นไปด้วย นะครับ เดิมทีวันก่อนใครจำกันได้ขึ้นไปถึง 28,500 ถูกไหมใครจำกันได้ และเมื่อวานก็ทำไฮทำไมล่ะทำไมไม่ขึ้นไป286ล่ะอ่ะ เห็นไหม จากราคา spot ราคา spot ก็ขึ้นนี่ก็แน่นอนครับ หอกข้างแคร่ครับ ตอนนี้เป็นตัวถ่วงไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับแต่ถามว่าจะโทษไม่ได้นะเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันมีช่วงที่ทองลงอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะเงินบาทนี่เป็นพระเอกเลยครับในทองคำแท่งช่วยพยุงราคาไว้ นะครับในช่วงนี้แหละครับเนี่ยช่วงนี้ในส่วนของ spot เนี่ยปรับตัวลงครับ แต่บาทอ่ะทะยานขึ้นไป30ขออภัยครับ 33.9 เลยนะตีซะ34นั่นแหละ มันทำให้พยุงราคาไว้ไงแต่ในอีกมุมหนึ่งตอนนี้เองนะครับจะเห็นว่า spot เนี่ย spot ปรับตัวขึ้นครับแต่บาทครับกลับลงมา32บาท70ตังค์ 70.5 ละกัน นะตอนนี้ บาท เป็นเหมือนหอกข้างแคร่อยู่นะครับ กดดัน ไม่ให้ราคาแท่งขึ้นครับ แล้วถามว่าจะมีโอกาสกดหนักกว่านี้ไหม ตอนนี้ US อ่ะ อ่อนค่าลงมา เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเคลื่อนไหวในส่วนของบาท นะครับ และพอ US อ่อนค่าแน่นอนมันพาทองขึ้นด้วยถูกไหมเพราะนั้นมันจึงเกิดความสัมพันธ์กันระหว่าง spot กับบาท แบบนี้จะทำให้ราคา sideway ใช่ไหมครับ จะพาให้ราคา sideway เพราะว่ามันดีกับตัวหนึ่งไม่ดีกับตัวหนึ่งแล้วก็แปลงออกมาเป็นแท่งเนี่ย ทำให้ราคาอยู่ที่เดิม sideway นะครับแต่เต็มที่ก็อาจจะทำให้ เป็นลักษณะแบบนี้คือ sideway up ที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้แหละผมบอกถ้าเกิดว่าในส่วนของทองเนี่ยกลับมาขึ้นเนี่ย แล้วขับเคลื่อนด้วย US ขับเคลื่อนด้วย US นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็น sideway up ขึ้นมาได้ นี่คือที่เราคุยกันไว้ถูกไหม แต่มันมีกรณีหนึ่งครับ คือบาทไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย US ตอนนี้ยังขับเคลื่อนด้วย US บางส่วน แต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ขับเคลื่อนบาทอยู่ครับ คือ ปัจจัยภายในประเทศไง โควิดที่ลดลง ประเทศที่เปิด เนี่ยคือปัจจัยพื้นฐานภายในประเทศที่เป็นตัวขับเคลื่อนเงินบาทที่จะทำให้เงินบาทแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเงินบาทแข็ง แล้วแข็งโดยไม่ได้แข็งจากการขับเคลื่อนโดย US พอไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย US นั่นหมายความว่าทองมันก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นถูกไหม เพราะถ้าเกิดว่าขับเคลื่อนด้วย US มันจะพาบาท ถ้าเกิดว่า US เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนแล้ว US อ่อน มันก็จะทำให้บาทแข็ง และจะทำให้ทองขึ้นอ่ะอันเนี้ยราคาจะไม่ไปไหนมาก แต่สิ่งที่ผมกำลังห่วงคือปัจจัยภายในประเทศครับ ที่จะทำให้บาทแข็ง ซึ่งถ้าเกิดกรณีเกิดขึ้น จะกดดันราคาในส่วนของทองคำเนี่ยอย่างมาก นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องติดตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้เอง ใครที่เทรดทองคำแท่ง ในส่วนของการเก็งกำไรยังทำได้บ้าง แต่ยังไม่เน้นให้ถือระยะยาวณตอนนี้ นะครับ เก็งกำไรรอบสั้นๆได้ และติดตาม spot แค่ในเทรนด์ของชั่วโมงพออันนี้ต้องบอกว่าสั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกจริงๆอ่ะในการเทรด ถ้าเกิดเทรดลักษณะเก็งกำไร ผมไม่แนะนำเทรดในแท่ง มาเทรด spot ดีกว่า ไม่ต้องมานั่ง แปลงเรื่องของค่าเงินอีก แต่ถ้าเกิดใครถือยาวอ่ะโอเค อันเนี้ย ดี ไปถือแท่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเจอความผันผวนที่ เจอบาทเป็นตัวแลกเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถูกแลกไปแล้วในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็ซื้อขายได้เลยเป็นเงินบาท ก็ได้ อันนั้นไประยะยาว แต่คืออาจจะเป็นภาพวีคถือเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงจะมาแนะนำให้เทรดแท่ง แต่ถ้าเกิดว่าเก็งกำไรนะครับ spot ดีกว่าเยอะครับ ราคามันวิ่งได้ gap ต้นทุนอะไรต่างๆ ที่ต่ำกว่านะครับพอได้เนี่ยก็ลองดูนะครับมันราคามันไม่ได้วิ่งเยอะมาก เพราะมันเจอการเปรียบเทียบราคาอยู่เจอกดดันอยู่นะครับ เวลา US อ่อนลงมานะครับ ทองขึ้นจริงนะครับ แต่บาท บาทก็ แข็งด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็วิ่งอยู่ที่เดิมไม่ได้ระยะเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่ายังไงเอาละใครมีของอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตามเทรนด์ของชั่วโมง ไป ถ้าหลุด ก็หนีก่อนก็ดีครับ <laughs> ถ้าหลุดก็หนีก่อนก็ดีครับอ่ะผมให้แนวรับไว้แล้วกันครับแนวรับบริเวณ 28,100 ครับนะ ถ้าเห็น ในส่วนของราคาแท่งหลุดลงมาตรงนี้ หนีก่อนดีกว่าครับ เพราะเจอบาทกดดันด้วยและในส่วนของสปอตเอง ด้วยเทรนหลักภาพใหญ่ยังเป็นลงอยู่ แล้วถ้าเกิดยิ่งเราเห็นว่าเงินบาทหลุดเทรนของชั่วโมงแล้วด้วยแล้วก็ ระวังให้ดีนิดนึงนะครับ นะถ้าจะถือยาวจริงๆรอหลุด W1 รอสปอตหลุด W1 ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหลั่นกันยาวๆนะครับนี่จะเป็นส่วนของ แท่งนะครับทองคำแท่งเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเงินบาทที่เราพูดถึงกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้อยู่ทรงไหนเป็นยังไงแล้ว32.75 บาท ตังมายังไงเป้าหมายอยู่ตรงไหนนะครับ เป้าหมายที่ผมมองไว้คือ32หรือ 31.5 ไอตัว 31.5 เนี่ย มันมีที่มาที่ไปอยู่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับก็ใครที่เพิ่งมารับชมอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเราติดตามยังไงกันอยู่ ในส่วนของเงินบาทเดิมผมให้รับไว้ที่33นะครับก็คือเทรนด์นี้ด้วยคือบอกแล้วว่าถ้าหลุด ให้ระวังเลย มันจะเทนะครับรับต่อไปที่32ครับ แล้วไอ้ 31.5 เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมายังไงอยู่ยังไง ต้องไปเล่าถึงตอนที่มันเจอโควิดมาก่อน ช่วงที่โควิดพีคๆขึ้นมาครับ เงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาประมาณ3บาทครับ และหลังจากที่เจอแนวต้านครับที่ 20,000 ผู้ติดเชื้อ 20,000 ขึ้นไม่ได้และผู้ติดเชื้อเริ่มปรับลดลงจาก 20,000 เนี่ย บาทกลับมาแข็งแข็งมาบาท50สิ่งที่กำลังขาดไปอยู่ก็คือ บาท50ที่มันหายไป เพราะมันอ่อนมา3แข็งมาบาท50มันยังเหลืออีกบาท50ที่หายไปทีนี้บาท50ที่หายไปเนี่ยผมมองว่าเผลอๆจะเริ่มจากช่วงเนี้ยครับคือโควิดเริ่มดีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าโควิดกลับลงมาเหลือสัก 1,000 หรือ 2,000 ไอ้บาท50ที่หายไปเนี่ยครับมันจะกลับมาแล้วมาในขาเนี่ย จะมาในขาเนี่ยบาท50 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนับจากรับที่ผมพูดถึงคือ33แล้วปรับตัวแข็งค่าลงมาบาท50ก็จะตกอยู่ที่31บาท50ตังค์นี่คือ โควิด นี่คือบาท50ที่หายไปจากโควิดครับ นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามตัวนี้กันให้ดีนะครับก็ สำหรับคลิปนี้สำหรับวิเคราะห์เช้านี้ก็คงฝากกันไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบค่ำเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใครที่รับชมกันอยู่ ผ่านช่องทาง YouTube ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับยังไงก็กดติดตามช่องเอาไว้เวลาที่เรามีไลฟ์หรือมีคลิปใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับหรือเข้ามาอัปเดต กับเราในกลุ่มของเรากันได้นะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในรอบค่ำอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ